ที่ก็ยืนอยู่วนรวมกันนะเฮบังเพื่อโหวต
โหไปสไกลเลย
ถ้าเป็น Athenian เนี่ยเขาก็จะโหวตด้วยการยกมือ แต่ถ้าเกิดเป็นสปาร์ตันเนี่ยก็จะโหวตโดยการ คำรามคำรามร้องเสียงข้างไหนดังกว่าข้างนั้นชนะ สปาร์ตันก็ ดุดันตามสไตล์เขาเนาะ Yeah.
So before the voting, the politicians used to extend their points of view. And in the beginning, the citizens were all seated over there or standing,
Yeah.
and they used to have very nice view to the Acropolis. And as they were actually getting distracted by the Acropolis,
Yes.
and they weren't focused on the voting or on the speeches of the orators, they decided to rotate the whole thing, the seats, so they can have their back on the monument in order to concentrate on the voting.
Rotated the other side. Ah, the Acropolis. Right. Yeah. Odyssey เนี่ยนะ ตอนกลับมาบอชอบที่สุดเลยคือตอนอ่านอยู่อะ ออดิเซียสตอนกลับมา เพราะออดิเซียสเป็น king ของเมืองอัตกะนะ ตอนกลับมารู้เปล่ามี rebellion ใช่ไหมมี rebellion ของบทชาติรับใช้ตัวเองเนี่ย rebellion คิดว่าเจ้าออดิเซียสเนี่ยตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขายภรรยาของโอดิเซียสชื่อเพเนโลเป้ ขายภรรยาขายลูก โดยทำกบฏ ทำให้เจ้าเนี่ย โอดิเซียสตอนล่องเรือกลับมาถูกกลั่นแกล้งโดย เนี่ยเทพทั้งหลายเขาก็มีตามกรีซนะก็คือเป็น มีเทพนู่นเทพนี่กลั่นแกล้งเทพแห่ง พื้นดินเทพแห่งลมเทพแห่ง กระแสน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่กลับมาปุ๊บเห็นว่า พวกทาสเนี่ย ก่อกบฏ แต่ก็ปลอมตัวเพราะคนยังจำไม่ได้ แกผ่านด่านต่างๆ เพื่อที่จะชิงภรรยาเพเนโลเป้คืน และสุดท้ายก็ ยิงทาสตายหมด ต้องไปอ่านดู ต้องไปอ่านดู โอเค นะพี่แบงค์ ขนาดไกด์ยังหนีไปแล้ว ตอนนี้บอสก็จะขอ หนีด้วย
อ้าวนึกว่าจะไปซื้อของรางวัลมาแจกอะไรงี้
โอเคนะ อะไรนะ
นึกว่าจะมีแจกของรางวัลแล้วก็อยู่สารรอถึงช่วงท้ายของรายการ
แจกของรางวัลจะเอารางวัลอะไรล่ะ อ้าว เดี๋ยวไหนๆ ก็กลับไทยประมาณ เดือนหนึ่งละ ประมาณนั้นนะเดี๋ยวจะเอาของไปแจกที่กรีซมีอะไรน่าแจก เอาอะไรดีเอาช็อกโกแลตไหมช็อกโกแลตไม่น่าจะรอดไม่น่าจะรอดแต่ช็อกโกแลตที่นี่มีช็อกโกแลตลีโอไนดัส
ลองดูของที่ระลึกที่นั่นดูก็ได้
อร่อยมากก้อนหินไม่ได้ก้อนหินไม่ได้พูดจริงพูดเล่น ผม ไม่เอาไป เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวไปหาก่อน นะ แล้วแจก ไลฟ์หน้า เดี๋ยวจะเอาไป แจก
Musimy przejść.
ฮิบังอยากได้อะไรฮิบังอยากซื้ออะไรที่เนี่ย
แล้วแต่เลย
โอเคได้สายฟ้าของซูส แต่ละอย่างอยากได้ขออะไรให้มันเป็นไปได้หน่อยครับ อยากสายถ้าบอสได้สายฟ้าของซูสบอสไม่แจกอ่ะ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
โอเคจ้ะ สวัสดีทุกคนนะครับ